ประชาชนตำบลเพนียดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีร่วมกันออกมาคัดค้านเรียกร้องหน่วยงานรัฐไม่เอากังหันลมมากกว่า 300 คนจากบริษัทแห่งหนึ่งที่จะเข้ามาก่อสร้างบริเวณเขาตะเภา
การทำประชาคม ทั้งสองรอบ ซึ่ง ทั้งสองรอบล่มทั้งสองรอบเพราะประชาชนเข้ามาเพื่อที่จะ เขาครับ
ซึ่งตั้งอยู่ติดกับหมู่บ้านเกรงว่าปัญหาจะเกิดตามมา
เขาเข้ามาเนี่ยเพื่อที่จะให้
เมื่อวันพุธที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาชาวบ้านได้ออกมาเรียกร้องให้ยุติการสร้างกังหันลมและได้ออกมาแสดงความคิดเห็นร่วมกันปกป้องพื้นป่าและภูเขาซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำและเป็นสมบัติของแผ่นดินที่ชาวบ้านรักและหวงแหนวันนี้ประชาชนจึงเดินทางเข้าพบเพื่อยื่นหนังสือคัดค้านการก่อสร้างกังหันลมซึ่งอยู่ติดกับหมู่บ้านเพนียดรวม 5 หมู่และห่างออกมาอีก 5 หมู่อยู่ใกล้เคียงกับบริเวณที่จะก่อตั้งกังหันลมประชาชนเดินทางเข้ามาเพื่อพบนายพิชัยเชษชาญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพนียดแต่ประชาชนกลับรู้สึกผิดหวังต่างบ่นกันว่ามาแต่ละครั้งไม่เคยเจอนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเลยมีแต่นายณัฐวัฒน์อุ้ยลีปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเพนียดออกมารับเรื่องและรับทราบปัญหาจากประชาชนที่มาเรียกร้องขอคัดค้านและประชาชนก็ได้ให้เหตุผลปัญหาที่จะตามมาจากนั้นก็เดินทางไปพบกับนายประสานมิตรปลัดอาวุโสอำเภอโคกสำโรงรักษาราชการแทนนายอำเภอโคกสำโรงและนายชยภพสายคำมีปลัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอโคกสำโรงรับมอบหนังสือจากประชาชนต่อไป